สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องการมี่ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะช่องการมี่ Channel จะมารีวิวสกินแคร์บำรุงผิวกายนะคะ ภายใต้แบรนด์ของน่ารักนะคะ โดยนะคะเจ้าตัวนี้นะคะเป็นขนาดจิ๋วซึ่งมาในปริมาณ 90 ml ในราคาเพียง 20 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นค่ะบำรุงผิวกายสูตรน้ำนมข้าวโดยเขาบอกว่าจะช่วยบำรุงผิวให้นุ่มละเอียดชุ่มชื่น เพราะอุดมด้วยวิตามินอ e, ีและสารป้องกันรังสี UV ไร้สภาพกรดด่างอ่อนโยนต่อผิวซึมซาบเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ค่ะ การจะเปิดข้างในให้ดูนะคะว่าเนื้อสัมผัสเป็นอย่างไรนะคะ เนื้อของเขานะคะมันจะเป็นแบบสีขาวนะคะเหลวนะคะ เมื่อลูบไล้ไปบริเวณฝ่ามือนะคะ จะพบว่ามันจะมีกลิ่นหอมของน้ำนมข้าวนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะให้ความชุ่มชื้นนะคะ ภายใต้ผิวของเราให้มีความกักเก็บความชุ่มชื้นของเรานะคะ ซึ่งกลิ่นนะคะมันหอมมากเลยนะคะ หอมแบบมีความอ่อนโยน แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ในราคาเพียง 20 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากนะคะ สามารถไปหาซื้อมาทดลองกันได้นะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ช่องการมี่ Channel นะคะ ก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ และก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ อยากพูดคุยกับช่องการมี่ Channel นะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้ล่างนี้เลยนะคะ และก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องการมี่ Channel ด้วยการติดตามช่องไว้นะคะ บ๊ายบาย